สวัสดีครับ แวะตลาดแมวกันครับผม สวัสดีครับ แวะตลาดแมวกันครับผม มีอาหารหลายอย่างครับผม
ดู อันนี้แมคคาเดเมีย
ไหน
เนี่ยแมคคาเดเมีย
เอาไหมไม่ได้ข้าวเหนียวจ้ะ
อ๋อ
อันนี้แก่แล้ว
กาขนาดละ
เอาไหมค่ะจ้ะ
แพงมากนะ
ได้นะคะอันนั้นวาย
อันนี้
เอาก็ 250นะคะเนี่ย
อืม
250นี้คู่300ค่ะ จะได้จังตะกี้ซื้อนั่นน่ะไอ้ของ
อืม
2 ถึง 3
โอ้มีไวน์ผลไม้ด้วย
เอาไหมไว้กันกินได้จ้า ไว้ชีไหม
อันนี้ร้อยเท่าไหร่
ลูกมน
ผลไม้1 ปี
ใช่1 ปี 2 ปีเดี๋ยวจะเอา
นี่2 ปี นี่วาย
นี่ราคาเดียวกันหมดเลยเนาะ
จ้ะอันนี้150อันนี้180
50 ปีนั่น2 ปีขวดละ300
ลบเป็ดเดียวนะไปเอาตัดพอ อันนี้เป็นลูกหม่อน
ลูกหม่อน
ใช่
ไวน์100 ปีเอ้ย2 ปี1 ปี
อันนี้
ลองชิมดูสิ ลองชิมดูว่าเป็นยังไง
หันอ่ะ
สุดยอด อร่อยอร่อย
อันนี้2 ปีสตรอเบอรี่
นี่ไซส์ใหญ่550
อ๋อนี่2 ปี
แม่ค้าใจดีมาก
แม่ค้าใจดีครับ นี่2 ปี มันมี1 ปีกับ2 ปี อ๋อ2 ปีนี่มันจะเข้มข้นมาหน่อยนึง รสชาติมันจะ เพิ่มรสชาติมาอีกหน่อยนึงเพิ่มดีกรีมาอีกหน่อยนึงครับ เพิ่มมาเยอะ เยอะมากครับ โอเค เออแบตหมด
เอา
อันนี้เป็นบลูเบอร์รี่ลองชิมไหม
อันนี้ที่ชิมเนี่ย
ไม่เข้มมาก
2 ปี2 ปีนี่จะเข้มหน่อยเนาะ
เอาไปเข้ม
อันนี้มา2 ปีอันนี้มาปีหนึ่ง
แต่ปีหนึ่งนี่กินกำลัง
เอาปีหนึ่งดีกว่า
จ้ะ
ร้อยให้หนู150 มาได้กะ
อร่อยเลย
2 ขวดแน่
ฮะ
300
คนเดียวกับปอ
เดี๋ยวไม่ได้
ฮะเอาคนเดียวกับปอละ เอา
พอละ
ตะกี้อันแรกอะที่หนูกินอะถ้าจะเป็นอันไหนอันนี้ก่อน
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ สุดอันนี้อันแรกอันนี้
อันนี้เป็นลูกหม่อน
เอาลูกมอนอัน
อันนี้เป็นกระชายดำ
อ๋อกระชายดำอ๋อมีหลายแบบเนาะ
อ๋อนี่กระชายดำ
ใช่มีหลาย
เอา
อันนี้กระชาย
แบบ
เอาไหนดีวะ
ดำ
ใช่
ที่เมื่อกี้ชิมดูอันนี้
มันจะคันเนี้ย
อ๋อบลูเบอร์รี่
เดเมีย
ลูกหมอนเนี่ย
ลูกมอน
ลูกหม่อน
จ้ะ
ลองไปชิมดูสักขวด
มันผ่านนี่ตลอดอยู่ละ
อ่า
ผ่านนี่ตลอดไปแม่แจ่มตลอด ได้แวะเรามาดีว่าวันนี้พา อ่อนเขามา
หลายอย่าง
พาเราอ่อนเขามา
โอ้น้ำผึ้งก็มี
ลองกินเลยเนี่ย แมคคาเดเมียเนี่ย อันนี้อัลมอนด์
ดูสิ
อันนี้อัลมอนด์
กินได้นะเจ้า
อัลมอนด์ขอกินด้วยนะเจ้า
เจ้าได้เลยค่ะ
ขอบคุณมาก
อืมอร่อย
ขอ
น่าทานทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอา250
2 มัด 20โอ้สตรอเบอรี่ก็มี ลูกท้อก็มีครับ
哎，你是年的么一那样咯？
บ๊วยสด เชอร์รี่ลูกไหนเอาลูกไหนลูกท้อใหญ่มากเลย โอเคน้ำผึ้งก็มีครับ น้ำผึ้งของแท้ ร้านยามากครับผม โอเคนะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนครับผม